พี่คะ
ครับ
เดี๋ยวถ้ามิวไปยืนแล้วให้ด้วยนะ อยากเข้า
อ่ะ
อยากเข้ากล้องมาก
อ๋อให้พี่ถือกล้องให้ สามร้อย
โอ้ยอิจฉา เฮ้ยด้วยนะ ด้วยด้วย
ตอนนี้หน่อยนะปุย โอ้ยมือสั่น
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
มันหลอดตรงไหนวะชัปปุยส์
เดี๋ยวก่อนตั้ม
เดี๋ยวดิ
พี่ฝากด้วย
พี่ส่งบลูทูธกันไหมน่ะ
เอากล้องเดียวก็ได้
เข้าดิพี่เข้าดิจะได้ถ่าย
น้องเตยไม่ค่อยเลยนะ เดี๋ยวเขาก่อน
ไม่ได้น่าเรียนกว่าฉันอีกนะ
เดี๋ยวให้เขาเซ็นก่อนเซ็นก่อน
เอาได้ป่ะเอาได้ป่ะ
ขอถ่ายคู่กับฉัน
นิดนึงนิดนึง
ขับชัปปุยส์ โชว์ให้ดูหน่อย
ก็ไม่ได้อะไรมาก
แล้วยังไง
เฉยๆนี่ชัปปุยส์ก็เฉยๆนี่ อุ้ยขอโทษค่ะ ไม่อะไรมากก็เฉยๆนี่ชัปปุยส์
มันบอกว่ามันเฉยๆมันไม่รู้จัก
ไม่รู้สึกอะไร
ไม่รู้สึกอะไร แล้วไหนมึงบอกว่ามึงไม่สนใจพอกูวิ่ง
ไม่รู้สึกอะไรกูก็วิ่งตาม
ไม่ไม่พอกูวิ่งมาแล้วมึงทำอะไร
กูก็ถ่ายรูปมา
เหรอแล้วแล้วมึงวิ่งตามมาทำไม
ก็ก็ถ่ายวิดีโออะไรอย่างเงี้ย
ใช่หรอ
เฉยๆชัปปุยส์ก็เฉยๆ
ไหนบอกว่าไม่สนใจ
ก็เฉยๆ
เฉยมากเฉยมากแต่มีเบื้องหลังให้เพื่อน
กูง่ามกลัว
กูง่ามกว่า จะพอย